ดงมาโดยตลอด นางเอกสาวผู้นำทีมงานครับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับครับ ดวงเก้า นางเอกที่พี่น้องให้ความรักความเมตตาคนนี้ไม่ใช่นะฮะคนนี้ไม่ใช่ คนนี้น้องพัชชาหน้าหวานดาวตลกคู่ใจครับ พบและสัมผัสครับ ดาวตลกแพรรี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่มึง อย่าไปเรียกมารอแป๊บ
ความรักความเมตตาที่พี่น้องมอบให้ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่เสมอมา
ให้กูสวยๆไม่ได้เลย
ฝากบทบาทการแสดงของนางเอกผู้นำทีมงาน ตั้งแต่ฉากนี้เป็นต้นไปครับ
แล้ว
ดวงเก้า
เมื่อกี้มันด่าฉัน
ลูกสาวคนเดิมของบรรดาท่านผู้ชม
สวยจะสวยสวยมาก
สวมบทบาทเป็นเรไร คนรักของเจ้าขวัญ
เอ้ยสวยสวย โอ้ย
พบและสัมผัสแล้ว
อะไรอ่ะ มึงทำกูก่อนนะ
รอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับครับพี่น้อง
อย่าไปแย่งเขาแม่ มันไม่ใช่ของมึง
ใช่เหรอดวงเก้าดวงเก้ามาแล้วใช่เหรอคนนี้แหละไม่ใช่อีกคนนึงเหรอไม่ใช่คนนี้
มึงก็อย่าไปถีบ
มัวตัวหัวหน้าคณะ
10 กว่าปีครับ ที่ได้รับความรักความเมตตา จากบรรดาท่านผู้ชมเสมอมา ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ยังเป็นลูกสาวของบรรดาท่านผู้ชม เหมือนเดิม แสดงใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจกันนะครับ
ลอยหมดเลย
ยิ้มก็หวาน
ฝากบทบาทการแสดงฝากผลงานของเธอ
หมดขึ้นเลย
ไว้ในความเมตตาของพี่น้อง
อ่อนช้อย
เพราะว่าความดังไม่คงที่ครับแต่ความดีคงทน10 กว่าปีที่ยืนหยัดในตำแหน่งผู้นำทีมงานเสมอมา ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับเริ่มบทบาทการแสดงในบทของเรไร
เมื่อโต เป็นสา ว ถึงคราวสวย ต้องพร้อมไปด้วย ศักดิ์ศรี ชีวิต เรไร วันนี้ ก็20 ปี พ้นผ่าน ถ้าพูดความจริง ทุกของใจ เราก็ มีใจใกล้ชิด ถึง จะอยู่ไกล กันนิด เรไร ไม่คิด แปรผัน จะรักเดียว ใจ เดียว เหมือน เชือกเกลียวรัดเกาะ มาถึง วัน ที่ เหมาะ จะให้ เฉพาะพี่กวัน เรไร ขอ รวมร่วมชีวิต กันไป ชั่วนิด นิรันดร์ มีคนรักกับเขาบ้างหรือเปล่า ช่วยเรา
ไม่ค่อยมีใครเอาพี่หรอก ใครมันจะไปข้างรักเหมือนเรไรเราเนาะ
พูดอะไรซะตรงขนาดนั้นน่ะ
เอาบางทีพี่ก็เลือกไง
อ๋อ
เลือกด้วยเหรอบางทีกูก็เลือก
ขอบพระคุณรางวัล
เข้าใจ
ตาหน้าตากูอย่างเงี้ย
ออนไลน์นะครับมอบให้กับดวงเก้านะครับตอนนี้
ถ้าพูดแบบนี้เข้าใจได้เพราะว่าพี่สวยเลือกได้อยู่แล้วนี่